น้ำคือชีวิต หมู่บ้านที่มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ มีน้ำดิบที่สมบูรณ์ คือจุดเริ่มต้นของคุณภาพชีวิตที่ดี ทุกอาชีพจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอาศัยน้ำเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจ แม้แต่นักเรียนเองก็ต้องอาศัยน้ำที่สะอาด
สวัสดีครับ ต๋องเองครับ น้ำคือ จุดเริ่มต้นของชีวิต วันนี้ผมพาทุกคนมาดู ระบบการจัดการน้ำประปา ของคนในชุมชนกันนะครับ ว่า หมู่บ้านนี้มีการจัดการแบบไหน แล้วก็ เครื่อง ระบบกรองน้ำ ถูกขลักษณะ ในการใช้งานไหม หมู่บ้านนี้นะครับ จะเก็บค่าน้ำมิเตอร์ละแปดบาท ไม่แน่ใจว่าที่อื่นราคาเท่าไหร่ ถ้าที่อื่นราคามากกว่านี้ แล้วก็คุณภาพเป็นยังไง เขียนคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อย ระบบการจัดการของแต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกัน วันนี้ผมจะพามาดูระบบการจัดการน้ำประปาของคนในชุมชน ที่ผมอยู่อาศัย ให้ทุกคนได้เห็นด้วยกันนะครับ เรามาให้ดูว่าคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนของเราเป็นยังไงเท่านั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้แก้วหนึ่งใบ นะครับ ใช้แก้วหนึ่งใบเป็นแก้วสะอาดนะครับ ไปตักน้ำ ที่แหล่งน้ำธรรมชาติ ตรงนี้เป็นหนองน้ำห้วยแสง นะครับ เป็นหนองน้ำห้วยแสงที่มีขนาด ปริมาณน้ำเยอะที่สุดในอำเภอโนนสะอาด ตรงจุดนี้นะครับจะใกล้ๆจุดที่ทำน้ำประปาส่งเข้าไปในหมู่บ้าน ครับ เป็นระบบน้ำประปาที่ส่งเข้าไปในหมู่บ้าน เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ทุกคนได้ดูว่า ระบบน้ำประปาเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะตักน้ำประปา เอ้ยจากตักน้ำดิบให้พี่ๆได้ดูกัน มันจะมีสะพานลงอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราขับรถไปที่ ไปตักที่สะพานกันดีกว่าครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้ แล้วก็จะเข้าไปในชุมชน ไปขอเปิดน้ำในชุมชนด้วยแก้วใบเดิม แบบนี้นะครับ จะได้ดูเปรียบเทียบกันว่า น้ำสะอาดจริงไหม ไปดูกันครับ โอเค เรามาถึงจุด ที่อยู่หน้าโรงเรียน ห้วยแสงรุนวิทยานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แก้วนะครับ ตักน้ำขึ้นมาแล้วก็ ถ่ายรูปให้พี่ๆดู ตรงจุดนี้ก็จะมีหญ้ารกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะตักน้ำตรงนี้นะครับ ขึ้นมา นี่เป็นน้ำ น้ำจาก ในแหล่งน้ำดิบนะครับ เป็นแบบนี้จะมีตะกอน มีฝุ่น มีตะกอนมีฝุ่นแบบนี้ น้ำจะออกสีเหลืองๆเนาะ พี่ๆเห็นไหมน้ำจะเป็นสีเหลืองๆเป็นน้ำดิบนะครับอันนี้น้ำดิบ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ในหมู่บ้านว่าน้ำจะเป็นสีแบบไหน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเปรียบเทียบให้ดูนะครับ อ่าเราเห็นจุดหนึ่งครับใกล้ที่สุด ใกล้ระบบน้ำประปามากที่สุดเลยนี่คือระบบน้ำประปาอยู่ตรงนี้นะครับ โรงเรียนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูน้ำหน้าโรงเรียนกัน พอดีมีก๊อกน้ำอยู่ตรงนี้พอดีเลยไม่แน่ใจว่า ระบบน้ำเป็นยังไง นี่เลยครับ น้ำไหลไหมอ๋อไหล ดูกันครับ พร้อมหรือยังทุกคน ถ้าพร้อมแล้วนี่ โอ้โห หนักกว่าอยู่ในแหล่งน้ำเลยครับ นี่คือน้ำประปาในโรงเรียนนะครับ น้ำที่เด็กๆใช้แปรงฟัน ล้างหน้า โอ้โห เป็นถึงขนาดนี้เชียวเหรอ ตะกอนเยอะมากเลยทุกคน ดูตะกอนเยอะมาก ทำไงดี ไม่เป็นไร ลงให้ทุกคนได้ดูด้วยกัน เดี๋ยวผมจะไป ข้างในหมู่บ้านนะครับ ว่าจะเป็นแบบนี้ไหมนี่ขนาดอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆจุด ทำน้ำประปานะเนี่ย น้ำเป็นถึงขนาดนี้เลย คง เดี๋ยวไปต่อครับไปดูกันต่อว่า ข้างในหมู่บ้านเป็นยังไงครับ บรรยากาศดีมากนะครับทุกคนสระน้ำ สวยใหญ่กว้าง มีน้ำตลอดทั้งปีครับ แต่น้ำใช้ได้แค่ช่วงเช้าถึงประมาณเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นถึงประมาณสองทุ่มครับ ไปตรงไหนดีไปแบบไกลที่สุดเลยแล้วกันนะครับ ไปแบบไกลที่สุด ผ่านหมู่บ้านเข้าไปอยู่ลึกๆเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงตรงกลางในหมู่บ้านนะครับจะเป็นบ้านแม่แจ่มพ่อทุย มาดูกันครับตรงนี้อยู่โซนติดกันกับหมู่ที่หก อ่ะแม่แจ่ม
อยู่ ระหว่างแบ่งหมู่บ้าน
แบ่งหมู่บ้านดูบ้านแม่แจ่มเป็นยังไงไปดูกันครับ
ตรงเลยบ่
ครับ เอาเต็มแก้วเลยแม่ โอ้โห เหมือนกันกับเมื่อกี้ไหมครับทุกคน สีเหมือนกันไหมครับ นี่
ถือว่าไคแหน่จักหน่อยเดะคันหม้องนี้
เป็นสีเหลือง
คันเรือนจั่งหนึ่งมันขุ่นกว่านี้แม่นบ่
ไข่แน่เลยบ่ แบบนี้ถือว่าดีเลยมั้ยครับ อ๋อ ข้างในเป็นผงๆเหมือนกันครับ
อืม มีแต่ฝุ่น
เป็นตะกอน มีฝุ่นตะกอนครับ แปรงฟันไม่ได้แบบนี้ ไม่ถูกสุขลักษณะ
น้ำบาดาลเอา
น้ำมันนี้แม่บ่ได้ใส่แปรงฟันอีหยังแม่นบ่
บ่
ใส่แค่หดผัก
ไว้แต่หดผักทางหน้าบ้าน
หดผักกะทั่วถึงอยู่บ่ เปิดแค่จัก เปิดจักนาทีจักชั่วโมง แต่ละมื้อ
บางทีเปิดก็บ่ไหล <laughs> คือกัน มันบ่ฮอด
อ๋อ
แต่ว่าของแม่นี่มัน มันสิบ่มีลมมีหยังนำหมู่อยู่ ถ้าบ่ไหลมันสิบ่ไหลไปเลย
อืม โอ้ อันนี้เริ่มตกตะกอนแล้วครับ
ห่าลางมื้อเปิ เปิดมานี่มันสิเป็นฝุ่นขึ้นหน้าเลยเดะ เป็นอัน อันนั้นสนิมแหมเป็นฝุ่นขึ้นหน้าฟูเลย
อืม ครับ
ได้ขวมเรื่อยล่ะนี่
อืม ไม่เหมาะกับที่จะเอาไป
อืม
ทำล้างถ้วยล้างจานไม่ได้หรอกแบบนี้นะ
บ่ บ่นั่น ผู้ลางคนก็บ่กล้า อั่น แปรงฟันพู้นแหล้ว ที่ถ้าให้เห็นเราเปิดใหม่ใหม่
จอ ครับ ไม่กล้าบ่กล้าคือกัน
เปิดใหม่ใหม่นี่บ่กล้า
เพราะว่ามัน
แต่ว่าอั่นเรือนแม่นี่มันเจาะน้ำบาดาล
ตะกอน อืม เพิ่ม
ใช้ลงไปสวนแล้วก็ใช้ในครัวเรือนเรา
ครับ แม่จะฝากอะไรครับ
ก็ฝากอยากให้ อั่น อิหยังล่ะ อั่น นักวิชาการที่มาดูแลเรื่องน้ำเนาะ เรา เราก็สำคัญการอุปโภคบริโภค ส่วนมากก็สิเป็นน้ำสำหรับ อั่น การใช้การนั่นชีวิตประจำวันเรา บ่ว่าสิล้างแนวอยู่แนวกิน แช่ข้าวหม่าข้าวพวกนี้ จั่งเห็นน้ำแล้วเราก็บ่อยากแปรงฮอดฟัน บ้วนฮอดปากเนาะ ก็ฝากให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องพัฒนาตรงนี้
พัฒนาระบบน้ำประปา
จ้า พัฒนาระบบน้ำประปา
ครับ
ก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าน้ำดีแล้วอันอื่นมันก็สิตามตามมาดอก
ครับ น้ำคือจุดเริ่มต้นของเศรษฐกิจครับ
จ้า
ถ้าน้ำดีเศรษฐกิจก็จะดีครับ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อครับ ไปดูที่อื่นกันต่อ ประมาณ สองสาม หลังเนาะ ก็น่าจะพอ นี่วันนี้มาถึงที่บ้านคุณตาโฮม คุณตาจะเปิดน้ำประปาให้ดูนะครับ
นี่นี่เอาตัวอันนี้ตรง
ใสสะอาดหรือเปล่านะ มาดูกันครับว่าจะเหมือนที่ต้นน้ำไหม โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้น้ำประปาสวยมากครับ บ้านหลังนี้ น้ำใสสะอาด น้ำใสสะอาดมากครับ สะอาดกว่าที่อื่น มีเครื่องกรองบ่พ่อตา บ่มี คือบ่คือกัน เออ ตรงนี้ ตรงนี้ดีครับ ตรงนี้ดี
เอามันก็บ่คือกัน
บ่คือครับพ่อตา อันนี้สวยครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้ หรือเปล่า มีตะกอนอยู่ ครับ แต่ก็ดีกว่าซอยอื่นครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะถ่ายรูปเก็บไว้แล้วไปดูกันต่อครับ
ปลอเด้อล่ะแต่เก่ามันสั่งขี้มูกกืดๆใส่
ดูอีกหลังนึงครับแก้วเปล่าครับให้ พ่ออมพรครับไปเป็นคนพิสูจน์ให้
นี่ นี่
ไป อันนี้น้ำบ้านพ่ออมพรครับใส
ไม่ใส่นั่น
อ๋อใสอยู่
ฮะ
ใสอยู่
โอ้ใส่
ครับอันนี้ใสอยู่ครับใสไหม
คุณคุณนั่นแหละ
เออมันเป็น มีตะกอนครับมีตะกอน
อยากออกคุณคุณ มีตะกอนอ่ะ
มีตะกอน
บางบางมือมันสีสีแดงเนี่ยเพราะผมพอเปิดในห้องน้ำจนบ่ได้อยากสาหัวบ่อยากได้น้
อืม อืม
ำมีกินพร้อม
บ่อันนี้
อืม
อันนี้บ่มีกิน
บ่มีกินอันนี้
ครับตรงเส้นนี้เมื่อกี้ไปบ้านตาโฮมกับเป็นสีนี้คือกัน ครับ แต่ว่าซอยซอยซอยพุ่นจะเป็นสีเหลือง
แต่วัน เออนั่นล่ะมันมันมันเป็นอิหยังคือเป็นซั่น
บ่แน่ใจครับอาจจะต้องไปเบิ่ง
ต้องปรับปรุงใหม่
ต้องไปเบิ่งใหม่
แล้วก็ต้องปวดเปิดตลอดดูเบิ่งเบิ่งพอแล้วซื้อนั่นมา
ซื้อปั๊มบ่
ชักโครกมันบ่ บ่กล้าใส่เลย
อ๋อ
เพราะว่าน้ำมันบ่มีแหม มันบ่มีบัดนี้ เฮาใส่ไปแล้วเฮาสิตักลาดจั่งใด แม่นบ่ล่ะ
<laughs> ครับ
สมมุติว่าเฮามันมีอยู่นี่มันกดโก บัดบัดรุ่นเด้บ่มาจ้อย
อืม
ไอ้กับไอ้นี่สิที่ก้น
ใช้บ่ได้
บ่บ่ได้ใส่เลย
<laughs>
มีอยู่แต่บ่ได้ใส่มันเฮาเวลาเฮากดมันบ่มีแหม
ครับ น้ำไม่ไม่ไหลตลอดทั้งวัน
อืม
น้ำจะถูกเปิดจำกัด
อืมถูกประจำกัดนั่นล่ะบัดบัดบ้านอื่นเขาเจ้าคือคือบ่นั่น
ครับ หมายถึงใส่ได้ทั้งเบิดเบิ้ง
ทั้งเบิดมื้อนี่เห็นบ้านพ่อชัยนี่เห็นบ่
ครับ
เบิดมื้อเว้นเลยสาน้อยๆบ้านเฮาหนองใหญ่ๆเพียงคือบ่มี
อืม
เป็นคือโอ้ยนี่เบิ่งเบิ่งของพ่อซื้อมาโลดนี่
อุปกรณ์ที่ทันสมัยใช้ที่บ้านห้วยแสงไม่ได้
เออ มันเปียง
เครื่องซักผ้าอัตโนมัติปล่อยน้ำอัตโนมัติใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
ครับ ชักโครกแบบกด
ชักโครกแบบกด
ใช้ไม่ได้
ก็ใช้ไม่ได้
<laughs>
เว้นแต่ว่าเราสิมีปั๊มมีหยังต่อขึ้นไปเทิงสูงพู้นเราปั๊มน้ำขึ้นไปไว้ซะเกิน บัดนี้เวลาน้ำบ่มาเราก็ได้ใช้ได้
อืม โอเคไปที่อื่นต่อครับไปซอยอื่นดูต่อครับ
ครับ
ขอบคุณครับ มาดูอีกจุดหนึ่งครับตรงเส้นกลางหมู่บ้านนะครับ เปิดดูกันเลย ตรงนี้คือเส้นกลางหมู่บ้านนะครับ เป็นน้ำสีเหลืองขุ่นแบบนี้ อันนี้คือเส้นกลางหมู่บ้านนะครับ
นี่ก็เป็นห้องควบคุมระบบน้ำประปาครับของชุมชนเรานะครับ จะมีเครื่อง ปั๊มน้ำอยู่สองตัว แล้วก็ช่องนี้ปกติแล้วจะมีเครื่องปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำขึ้นไปแทงด้านบน แล้วก็ปล่อยน้ำลงมาข้างล่าง จะมีเครื่องอีกอันหนึ่ง สภาพข้างในเหมือนกับถูกทิ้งร้างนะครับ ระบบการกรองน้ำยังคงใช้วิธีเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่แล้วครับ บางจุดที่เคยใช้กลับมีหญ้ารก และจุดวางสารส้มนะครับ สารเคมีที่ทำให้น้ำสะอาด ก็เป็นเพียงคานไม้ไผ่ หิ้วกระสอบ ให้น้ำไหลผ่านแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูตรงจุดข้างหน้า จะมีสารเคมีอยู่นะครับ ในกระสอบตรงนี้ น้ำไหลผ่าน
นี่ก็เป็นตัวอย่างของการจัดการน้ำประปาของคนในชุมชนบ้านของเรานะครับ ทางคนในชุมชนก็มีความหวังว่าสักวันหนึ่งระบบน้ำประปาของชุมชนจะดีขึ้น จะสามารถใช้น้ำที่สะอาดและได้ตลอดทั้งวัน ถ้าหากน้ำสะอาดและใช้ได้ตลอดทั้งวัน เศรษฐกิจพื้นฐานของคนในชุมชนก็จะดีขึ้น เช่นสามารถเปิดคาแคร์ได้ สามารถเปิดร้านซักรีดที่เป็นน้ำอัตโนมัติได้แบบนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจ จะขอให้เป็นคอมเมนต์ที่สุภาพนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าผมจะพาไปทำกิจกรรมอะไร หรือว่าจะไปดูสถานที่แบบไหน คอยติดตามชมนะครับ เดี๋ยวแต่ที่แน่ๆจะพา อี พี หน้านะครับ ผมจะพาทุกคนไปใส่ปุ๋ย และก็ไปเรียนรู้วิธีการใส่ปุ๋ยด้วยกันนะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่ เจอกันครับ พรุ่งนี้ บ๊ายบาย